สวัสดีครับคุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเนาะ บ่ได้ติดตามมาหลายงวดครับ เอฟ ซี คุณตาเพิ่นบ่ค่อยฝันเนาะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ฤกษ์ดีครับวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับตาเลี้ยงวัวฝันแม่นครับฝันแนวใดครับงวดนี้ครับคุณตาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับ
ฝันว่าจั่งซี้ มื้อก่อนน่ะเนาะ หว่างสองสามมื้อนี่ขึ้นเมือ
ครับ
เมือ เมือใส่ปุ๋ยนา
ครับผม
ใส่ปุ๋ยนาข้าว ใส่ปุ๋ยข้าวว่าซั้นแหม
ครับ ครับ ใส่ปุ๋ยหว่านข้าว
เออ แม่น ไปแล้วเมือนอนอยู่หั้นคืนหนึ่ง
ครับ
นอนอยู่เถียงนานั่นนะ
ครับ
ธรรมดาสิบ่นอน ได้นอนอยู่หั้นประจำ สิมานอนอยู่ในบ้านว่าซั้นแหม
ครับอืมนอนนา
บ้าน แม่น มันก็อยู่ไกลบ้านเติบ
ครับผม
บัดเทื่อนี่ขึ้นเมือนอน เมือหว่านปุ๋ยแล้วก็เลยนอนคืนหนึ่ง
ครับ
เออ นอนผัดฝันไปว่า โอ้ยเว้ยบ่มานาจักเทื่อเหิงๆจั่งมาเพิ่นว่าซั้น
ครับ
ผู้เฒ่าเดะนี่
ครับผม
เออ ผู้เฒ่ามา มา มาคุยนำ
ครับ
พระแพร่พาดบ่ามา
อืมครับผมครับๆ
ว่าซั้นแหม ไปจั่งใดมาจั่งใดมันคือบ่มานาจักเทื่อว่าซั้น โอ้ย มันยากหลายเว้ยพ่อใหญ่เอ้ย ตัวเลยว่า
ครับ
เจ้าอยู่ไสพ่อใหญ่คือบ่ค่อยเห็นเจ้าจักเทื่อ
ครับ
อยู่นำหมู่นี่
ครับ
กูก็อยู่นี่ล่ะเลาว่ากูนี่ล่ะเจ้าปู่เลาว่า
อืม โอ้เจ้าปู่
โอ้ย เจ้าปู่ตั่วนี่ว่า
ครับ
ตัวเลยยกมือไหว้เพิ่น
ครับ
เออ บาดนี้ตัวเลยว่า ฮ้วย พ่อใหญ่ เจ้าปู่ตัวเลยว่าบ่ได้เลขได้เบอร์บ่ให้ลูกให้หลานนี่เป็นหยัง
ครับ
พ่อใหญ่ว่านะ
ครับผม
ฮ้วย เลขกูก็บ่อยากให้แหล้วมันบ่อยากมาไร่มานาหลายเหิงๆจั่งมามันว่า
ครับ
เลาว่า
เราว่าครับผม
เออ ฮ้วย อย่าว่าจั่งซั้นเดะ อยู่นี่ก็มอบให้เจ้าปู่เลยเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งเถียงเบิ่งข้าวให้ว่า
ครับ
เออ กูก็เบิ่งอยู่เลาว่า
ครับ
เออ มันหั้นบ่คือมึงติ
ครับ
เออ กูบ่ได้ลงทุ่งลงนาปานใดแนวกูผู้เฒ่า เลาว่า
ครับผม
ซื้อเอาคันอยากได้ว่าซั้นสองเก้าหนึ่งเลาว่า
อืม ครับ สองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่ง
ครับ
เลาว่าจั่งซี้ เออ
อืมครับอุ๊ยสาธุสาธุ
นี่ล่ะ กูก็บอกมึงได้เท่านี้ล่ะ มึงมันมาแหน่เลาว่า
ครับๆอืมครับผม
มานานั่นนะ ความจริงบ่ บ่ บ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้ไปนานะ
ครับผม
เออ ว่าเทื่อนี้ โอ้ย เจ้าปู่เอ้ยว่า เบิ่งให้เด้อ ให้ลูกให้หลานเด้อ ลูกหลานอยู่ไกล
ครับ
บ่ค่อยได้มา เออ เลาว่า
ครับ
กูสิเมือดอก เลาว่า
ครับผม
บาดนี้ก็เลยกลับอวยหลังออกไปนะ
ครับ
หันหลังมาบาดนี้ก็เลยแนมหน้าพ่อว่ามาสองแปดเด้อ
อืม
สองแปดเด้อ เรา
หันกลับอีก
หันกลับหลังมา
ครับโอ้สามตัวบนสองตัวล่างเนาะครับคุณพ่อเนาะอ้าว
แม่น สองแปดเลยแล้วว่าเราอวยหลังมา
ครับ
ฮ้วย มันสิแม่นอีหลีบ่โตคิดว่า
ครับ
ย่างก้มซุๆซุๆไปบาดนี้กัน หายแวบไปกดว่า
ครับ อืม
เออเหิงเติบ เจ้าปู่หายไปนั่นก็มีคนพะโวมาอีกบาดนี้
ครับ ผู้ใดล่ะมาอีกครับบาดนี้
จักบ่จัก
ครับผม
ไปหยังก็ว่าซั่นตัวเรียกว่ามาหาเห็ดว่าซั่น
ครับผม
ห่วยห่วยเห็ดอีหยังมันสิเกิดมันเกิดออกแล้วเพราะแห้งเลยเห็ดอยู่นี่ละแล้วว่าซั่น
ครับ
ผู้หญิงได้
ครับผม
คนบ้านเดียวกัน
อืม
รู้จักหน้าอยู่ว่าซั่นซะ
ครับผมครับ ๆ ๆ
พ่อใหญ่มานอนหน้าสมอมันว่าเออตัวเลยว่าบ่ได้เลขบ่มันก็ว่าอีกคือกันได้
ครับ อืม ครับผม
ไหลอยู่แล้วจะปูเราบอกกูว่างั้นว่า
ครับ
อ่าสองสองเก้าหนึ่งเราบอก
ครับ สองเก้าหนึ่ง
โอ้ย แม่น
ครับผม
บาทนี้มันก็เรียกว่าข้อยก็สิซื้อลองเบิ่งก็ลอกพ่อใหญ่มันว่า
ครับผม
เออซื้อลองเบิ่งเพิ่นบอกไปอย่างนี้ว่า
ครับ
ในความฝันได้นี่
ครับผม
แต่ว่าอีนั่นรู้จักกันอยู่หรอกคนบ้านเดียวกัน
ครับผม
ทุกมื้อนี้มันก็ยังบ่ทันตายเลย
ครับอืม
เออในความฝันมันยังเป็นคนอยู่
ครับ
เออบาดนี้ก็เลยเสด็จหูงาขึ้น
โอ้ ครับ ๆ ๆอ้าว
โอ้กูฝันตัวนี่ว่าฝันเห็นเจ้าปู่ตัวนี้ว่านอนอยู่เถียงนา
ครับ ครับ
โตขึ้นเมื่อขึ้นมาตุลขึ้นย่าน
อืม
แนวนอนหน้าผู้เดียวเนาะ
ครับ แม่นครับผม
เท่านี้แหละว่าแอมความฝันก็ได้
นาก็ติดดอนเจ้าปู่ติบ่ครับ
ติดรอนเจ้าปู่ติดป่าเลย
อืม ติดป่าติดกับดอนเจ้าปู่เลยเนาะครับเนาะ
เออ
อ้าว เจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่ครับ เอฟ ซี งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับตาเลี้ยงงัวครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ ขอบคุณครับ คุณตาครับ สวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ครัับ
บ
คุณตา
ขอบคุณครับ
ครับผมเอฟซี
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับ เอฟ ซี ตาเลี้ยงวัวนี่เด้งัวเพิ่นครับ เอฟ ซี สีแดงจึงคืงเลยเนาะครับเนาะ เลขของคุณตาครับทีมงานจดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะเป็นเลขสามโตวครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับเป็นเจ้าปู่เจ้าที่เจ้าทางรักษาอยู่ในหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมสองเก้าหนึ่งบอกสองเก้าหนึ่งครับ เอฟ ซี กระตัดเลนเนาะครับเนาะเลขสองตัวนี่ย่างกลับครับหันหลังมาบอกอีกครับเป็นสองแปดแปดสองครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ